รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่การ
ว่า
นี่ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาครอบครัวนะคะที่บ้านไปเที่ยวทัวร์ยกแก๊งเลยมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างอะแล้วก็จะไปซื้อกระเป๋า
อ่า
ซื้อรองเท้าซื้อนาฬิกาสักนิดนึง
เดี๋ยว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 ที่ว่ามันนี้เงินทั้งนั้นเลยนะเธอ
อ้าวก็เงินละสิ
แล้วเธอจะพร้อมจ่ายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไม่ได้ปลายปีนะฉันจะต้องมีน้องโบมานะคะมันก็เลยต้องจัดสรรไปนี่เขาซื้อเพื่อซื้อความสุขบ้างเล็กๆน้อย
นั่นไง นั่น ไง เรามันคนไม่มีโบนัสเนาะจะมานั่งลอยหน้าลอยตาวางแผนอย่างนี้ก็ไม่ได
ๆน่าอิจฉามากเล้ยนะ
โอ้
น่าทำน่าอิจฉาฉันมากเลย
นี่วางแผนไว้หมดแล้วเหรอว่าจะอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเหรอ
ก็กันส่วนหนึ่งซื้อความสุขให้ครอบครัว
อืม
อีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้คิดว่าจะออกแบบแบบไหน
นี่ไงพอพูดคำว่าออกแบบปุ๊บเห็นไหมถ้าเป็นฉันนะถ้ามีนะ ฉันต้องแบบออกแบบก่อนเลยจังหวะนี้นะ LTF เท่าไหร่ RMF ซื้อทอง
สาธุ
ซื้อของให้แม่ก่อน
ก่อนใช้นี่ออกแบบตลอดเลยใช่ไหม
เอาต้องออกแบบโบนัสนะเธอ
เหมาะสมมาก
อย่าให้เพียงแค่วิ่งผ่านบัญชีต้องวางแผนก่อนนี่
ซื้อความสุขบ้างไหมเนี่ย
ซื้อแต่ว่าเนี่ยฉันว่านะคุณผู้ชมหลายคน
อ่า
ต้องวางแผนแบบเธอวางแผนใช้อย่างเดียวแต่ก่อนวันนี้ชวนคุยเรื่องนี้ดีกว่าเผื่อใครที่เขายังไม่มีไอเดียหรือกำลังจะใช้แบบเนี้ย
จะได้จัดสรรได้
ได้ฮึกลับมาแล้วแบบ นะ
คือนี่ตั้งสตินะ
ถือตั้งสติอะไรอย่างนี้นะแล้ววันนี้
อืม
ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้เลยดีกว่าเนาะเข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
นี่ไงจะออกแบบใช้เงินเฮ้ยคนเรามัน
โบนัสอะไร
ร่ำรวยบอกไม่ถูก
โอ๊ย โอ๊ยเราดูเสียงฉันสิ
เนี่ยอิจฉาดิ
รำคาญอ่ะพวกได้โบนัสอ่ะ
อย่าฉันไม่คุยกับคนจนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง มนุษย์เงินเดือนเนาะเขาก็ต้อง
มีความสุข
ปลายปีนี้ชุ่มชื่นหัวใจไอเรามันฟรีแลนซ์ไงเราก็แบบ
ใช่ถูก
อ่ะจ่ายโบนัสตัวเอง
ใช่ได้
<laughs> จ่ายโบนัสตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ทีนี้
ไม่อย่า
ว่า
แต่ฉันได้โบนัสทั้งปีมาแล้วคืออิสรภาพ สวยๆนะ
ไลฟ์มากอิสรภาพทางด้านการเงินนะ
สวยๆถูกค่ะ
แหมงั้นไม่ต้องอิจฉาฉันแต่ว่าปัญหาก็คือว่าแต่เราชอบที่พี่การพูดนะ
ว่า
ว่าเอ้ยจะต้องดีไซ
เอาถูกต้องนี่ทำรายการคุณผู้ชมดู
น์ อ่า
Money Cafe มาตลอดเราจะต้องแบบไม่ใช่แบบ
ถูกไหม
เอ้ยอ๋อจะไปเที่ยวนู่นนี่เราชวนกันคิดตลอดว่าเฮ้ยทุกอย่างเราต้องวางแผนการเงิน
ก่อนใช้เงินต้องทำอะไรความสุขก็ต้องมีพ่อแม่ก็ต้องรักแต่ว่าก็ต้องดีไซน์ไม่ใช่ว่าต้องให้
ถูก ถูก ให้รางวัลตัวเองก็ให้แต่ว่า มาออกแบบกันนิดนึงคนนี้นี่ไม่เนี่ยอะไรแต่ว่าเนาะเราคุยกันเองเราก็
ไม่สนุกมันจะไม่มีไอเดียพรั่งพรู ใช่ไหมมันควรจะหาคนมาช่วย sharing
มีโบนัสหรือไม่มีโบนัสคนที่จะมาเนี่ย
เออ มี
ไม่ม
บ้างไม่
ี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่เธอรู้มากเลยว่าควรจะจัดการยังไงอ่ะ
แต่น่าถ้ามีก็น่าจะเอาไปทำบุญหมด
ใช่ สาธุอนุโมทนา
เอามาวันนี้เขาเมาไม่ได้
สาธุ
ตายละ
อาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่กำลัง
กำลังเมาอาจารย์เลยอ่ะเห็นนะชุดก็ได้ด้วยเนี่ยถ้ามีเงินจะไปทำบุญหมดแน่
น่ะได้ สิ้นปีต้องสดชื่น
จะไปวัดไหนคะ
<laughs> ยังค่ะยัง ไม่จะบอกว่าที่
นี่เดี๋ยวเมากันเรื่องโบนัสอาจารย์
ค่ะ ก็ที่มหาลัยก็มีโบนัสนะ
เอามีเหรอ
อ่า
มีแต่มีเดือนเดียว
เฮ้ยเพิ่งรู้
อ่า
มีเดือนเดียว มีเดือนเดียว
เห็นไหมแต่ว่าหน้าเธออิ่มเอิบเหมือนมีเป็น10
ก็ยังดีนะ
เดือน
ก็คงมีฉันคนเดียวนี้แหละ
ไม่ใช่ ไม่ถ้าโบนัสเยอะๆอ่ะอันดับหนึ่งในประเทศเลยนะคะ
อ่า
อ่า
เท่าที่
อ่า
PMAT
อ่า
สมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยเขาสำรวจอ่ะ
อ่า
ก็คือบริษัทท่าอากาศยานไทย
ท่าอากาศยานไทยเอาฉันถ่ายอย่างนี้ละกัน6
ให้ทายว่ากี่เดือน
เดือน
6 เดือนน้อยไปค่ะ
น้อยกว่าเถอะ
7.75 เดือน
เกลียด
7.75เลยเหรอ
ใช่
ฉันเกลียดฉันพูดเลย
ไม่มีคนไม่มีโบนัส
<laughs> ฉันเกลียดฉันอารมณ์เสีย
ตายแล้วว่าเลิศมากเลยอ่า
แต่เนี้ยมันก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะคะ สมมุติเราเงินเดือน 30,000 เนี่ย
อืม
อ่า
<clears throat> ทำงานแล้วได้โบนัสสัก 7-8 เดือนอ่ะ ก็ 200,000 กว่าบาทนะ
200,000 กว่าบาทอยู่แบบสิ้นปีอะปุ๊บปั๊บรับเงินนะ
แต่ ได้มากน้อยมันไม่ใช่ประเด็นอาจารย์
ใช่ค่ะใช่
อ่า
มันอาจจะวิ่งแค่วิ่งผ่านบัญชีปุ๊บแล้ว คนที่เขาได้7
ก็
เดือนเงินเดือน300,000เขาอาจจะช็อปหมดภายในพริบตา
ไม่แต่
ไม่แต่บางที่อ่ะบางที่เขาก็วางแผนให้พนักงานดีนะอย่างโตโย
เอาเหรอ
อ่าอ่าอ่า
ต้าค่ะเขาจะจ่าย2งวด
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้จ่ายก้อนครั้งเดียว
เออกักไว้
เดี๋ยว จ่ายสองงวดยังไงคะงวด
มิถุนา
รอบมิถุนา
อืม
จ่าย 3เดือน
อ๋อ
อ่า
3.5 เดือนให้แล้วก็ไปธันวาจ่ายให้อีก3เดือนแบบเนี้ย
อืมอืม อุ้ยเออดีเนาะ
เออก็ดีเนาะ
ใช่
เราจะได้ไม่หมดใช้หมด
เพราะว่าโดยนิเขาอาจจะอยู่เมืองไทยนานไหมโตโยต้าเข้าใจนิสัยคนไทย
เออเออดี
ไม่แต่ลูกหมูเชื่อเรื่องนี้คือคนส่วนใหญ่พอได้เงินมาก้อนหนึ่งสมมติเขาได้เป็นหลักแสนนะอยู่มาปั๊บเนี่ยเฮ้ยฉันน่ะ
อืม อืม
เตรียมช็อปเลยทันทีเลย
ทำไมพูดไปพูดมาเหมือนลีน่าจังแล้วอะ
<laughs> หน้าเหมือน
บังอาจเหลือเกินที่กล้าจะมาเลียนแบบลีน่าจัง ไม่ใช่ซุปตาร์สักหน่อย
ไม่ใช่ซุปตาร์สักหน่อย
อ่ะต่อต่อโทษ
ว่า เออก็รู้สึกว่าเอ๊ะเงินก้อนนี้มาเนี่ยมันเอ้ยพอมันได้เยอะแค่จ่ายหลักหมื่นดูหมื่นหมื่นหมื่น
อืม
เออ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 
แป๊บเดียวมันหลายหลายหมื่นถูกป่ะ
อืมอืม
โดยไม่ได้คิดแป๊บเดียวหมดเลยอาจารย์
อืม
ใช่ ก็เนี่ยคนไทยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหม
คิดเล่นๆเนาะสมมุติเงินเดือน 30,000
อ่า
อ่ะ
ได้โบนัสสัก7เดือนนี่ก็ 200,000 กว่า
210,000 อ่า
210,000 อ่ะ
แล้วรวมเงินเดือนเดือนนั้นด้วย มันก็ตก
อ่า
อ่ะ 240,000
240,000 250,000
240,000 วันนี้รวยแล้ว
เออ
มันก็เป็นก้อนนะ
ฉะนั้นเนี่ยกินหาที่บ้านไม่
อืม
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ได้
ไม่ได้นะ
อาจจะต้องไปต่างประเทศ
อ่
เออ
แล้วไปหา
า
เออเออเออดิ้นรน
ช็อปแบรนด์เนมแล้ว
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
มันต้องมีอันนี้มันเป็นลักษณะนิสัยของคนไทยอะค่ะ
อ่า
คือจะชอบมีอันนี้น่าจะเรียกว่าข้ออ้างเนาะ
อืม
ว่าให้รางวัลกับชีวิต
อ่า คือต้องพูดว่าของมันต้องมี
<coughs> ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
เออ
ไม่แต่ของดีๆที่มันต้องมีคือสตินะคะ
เออใช่
เออ
อันเนี้ย
ใช่โอ้โหสาธุ
เออเห็นไหม
คือถ้าเรามีสติไว้เนี่ยไม่ว่าจะโบนัสหรือเงินอะไรเราก็จะจัดการได้นะคะ
ชอบ เออ
อืม
อืม
แต่นี่ที่น่าห่วงก็คือคนไทยอาจจะมองว่าก้อนนี้มันเป็นเงินพิเศษ
อืม
อ่า
ก็ควรจะให้รางวัลพิเศษกับชีวิตใช่
กับตัวเอง ใช้ให้หมดซะ
ใช่มันก็ส่วนใหญ่นะคะเท่าที่เจอเท่าที่เห็นน่ะ
อืม
ซึ่งมันผิดใช่ไหมมันผิดนะคือพอเป็นเงินก้อนพิเศษแล้วใช้ให้หมดซะนี่แนวคิดนี่คือแนวคิดที่
ก็จะหมด ไม่จริงมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกมันก็ต้องกลับไปดูภาพรวมทั้งหมดของเขาอะค่ะ
อืม อืม
ถ้าชีวิตเขาลงตัวอยู่แล้วไม่ได้มีหนี้สินมีเงินออมมีการลงทุนวางแผนมาดี
อืม
อ่า
อ่า
ใช้ไปเลย
อืม
หมดตุ้มได้เลยไม่มีปัญหาใช่
อ่า อ่า
อืม
ไหมคะเพราะจริงๆมันจะใช้เงินก้อนไหนก็ตามอะมันต้องกลับมาดูตัวเองเยอะๆ
อ่
อืม
นี้คนไทยมันมีคำนี้
า
ชอบมีความสุขแต่เป็นความสุขระยะสั้นที่เขาเรียกว่า happy moment อะ
อืม อืมความสุข ระยะสั้น
เออเออ เออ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 
happy moment อะ
<laughs> ไม่ใช่ happy money นะ happy
ไม่ใช่
Happy moment
moment
ก็คนชอบเอาเงินเนี่ยไปสร้างความสุขระยะสั้นก็คือ
<laughs> อ่า
อืม
happy moment เช่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่าใช่ไหมคะอ๋อ
อ่าเปลี่ยนละถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อยู่ดีมีเงินแสน
อืม
เออ
ก็โทรศัพท์เครื่องละครึ่งแสนก็น่าจะโอ
อืม
เป็นไปได้นะเพื่อนโทรศัพท์เพิ่งเปลี่ยนมาพอมันได้โบนัสบอกเฮ้ยอันนี้ตกรุ่นแล้วดูเก่ามัน
เค
เออ
เลื่อนไม่ไปถลายไม่
มันรูดมันเริ่มแบบ
ใช
ได้
ถลายไม่ได้
่ ใช่
ขอเปลี่ยนเลยทันที
อ่า
เริ่มช้าเริ่มนู่นนี่เมมเต็ม
เพราะมีเงิน อ่าใช่อันนี้ใช่ใช่เออ
ใช่ค่ะ คนไม่มีโบนัสจะเข้าใจไหม
<laughs>
ก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะโหนี่นั่งฟังอยู่แบบแสลงใจมากเลยเนี่ย
คือ มันลื่นได้เอาก็ยังลื่นได้อยู่ไง
ใช่เนี่ยคนไทยจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
พอมีเงินก้อนเงินพิเศษเราถึงมีคำนี้ในประเทศไทยอะค่ะสามล้อถูกหวยอะ
อ่า อ่า
คือแบบพอไม่เคยมีเงินก้อนมาก่อนพอมีเงินก้อนก็จะใช้แบบไม่ได้คิดแล้วแป๊บเดียวมันก็จะหมดไป
อืม อืม
อ่า
แล้วญาติก็จะมา
อ่า
อืม
ใช่ไหมคะเพื่อนก็จะเยอะอย่างเงี้ย
ญาติเยอะไม่ใช่ยุ้ยนะญาติ
ไม่ใช่อยู่ อันถ้าใครจะมี happy moment บ่อยๆ
อ่า
ใครต้องการจะมี happy moment ตรงเนี้ยต้องมั่นใจว่ามันเป็นความสุขระยะสั้นที่มันจะไม่สร้างความทุกข์ระยะยาว อันนี้ต้องระวัง
อืม
ขอขีด
ต้อง
อย่างเช่น
เส้นใต้
คงคอนเซปต์นี้ไว้
ใช่เราต้องคงคอน
เออ
เออ
เซปต์นี้ไว้อย่างเช่น หลายคนอาจจะคิดว่าจะเอาไปดาวคอนโด
อ่า
ไปดาวรถอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยมีเงินก้อน
เออเพราะมันก้อนอะนะอาจารย์มันพอดาวพอดีเลยเออ
ใช่มันเป็นก้อนมันก็ ใช่มันเป็นกอบเป็นกำเนาะมันก็จะตูมได้
เออ
ผลปรากฏว่ามีเพื่อนกันนะ
เลย
เออ
พอได้ดาวปั๊บ ผ่อนไม่ได้
อ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไงก็ที่อาจารย์พูดนี่
ลืมคิดไง
ใช่
ไง
เออถูกไหมเพราะ
ใช่ใช่ค่ะ
ความสุขระยะสั้นต้องไม่อะไรนะ
ว่าเงินมันพอดีอ่ะ
ต้องไม่สร้างความทุกข์ระยะยาว
เออ
ก็เนี่ยระยะสั้นเราอุ้ยดีใจจังเลยได้คอนโดได้ดาวคอนโด
เออเออเออได้ดาวพอดีเลย
ได้ดาวคอนโดจบละ
นึกถึงผ่อนไหม
แต่ไม่ทันคิดใช่ไม่ทันคิด
ว่าเงินผ่อนพอดีรับกระจายพอดีเท่ากัน
ว่าอีกกี่ปี
อืม
ใช่
ซึ่งเราว่ามีอย่างเงี้ยเยอะ
ว่าเดิม เยอะเยอะ
อืม
อืม
เยอะมากค่ะคนไทยแล้วก็ เห็นเพื่อนแล้วยิ่งช่วงเนี้ย
อืม
โซเชียลมันพาไปอ่ะโอ้อากาศดีๆต้องไปยุโรปนิดนึงไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ย
พาไปไหนคะ โซเชียลพาไปขอเรื่องทำไมถึงคิดว่ามันไปเที่ยวรู้ไหมมันจะมีแอปแบบส่งโปรแกรมทัวร์มาตลอดเลยโอ้ยนะ
เงินมาพอดี
อ๋อเหรอ
ยุโรปราคาถูกทัวร์หนีไฟ
ใช่ ไฟไหม้ไฟไหม้
ทำไมฉันไม่มีเลยอะอย่างเงี้ย
ไหม้อะไรเงี้ย เอาเธอดิเธอไม่
จริงๆเอานี่เรื่อง
คุณการไปฟรี
ไม่มีเลยนะ
คุณการไปฟรี
นี่คือชีวิตมนุษย์เงินเดือนมันต้องเจอไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ช้อปปิ้ง
สิ่งเย้ายวน
เยอะมาก
มาละโปรโมชั่นช่วงนี้ สำหรับสาวสวยโสด ไม่สาวสวยโสด
นี่ไง
เดี๋ยว
วันคนโสด 11 11อะค่ะ
อ่าถูกไหมคะอ่ะ
ก็ การตลาดอะมันปลุกกระแสง่ายก็ใช้ว่าให้รางวัลกับตัวเอง
อืม
เป็นคนโสดก็ต้องชดเชยด้วยการช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมันยอดช้อปปิ้งมันจะมาเยอะ
อ่า เออมันมายังไงเนาะ มันมายังไงเนี่ยอีพวกการตลาดแบบนะ
คือ การตลาด
มาจากจีน
มันใช้ความอะไรนะความโลภอะเป็นตัวดึงนะความต้องการ
ไม่ใช่ความโลภสิมันความ
ความ
มันเป็นเหมือนอยากให้ชดเชยตัวเองอะค่ะ
อะไรอะอาจารย์ ชดเชยเออ
ว่าเราขาดอะไรขาดคู่ชีวิต
เราขาดอะไรเออ
อ่า
ไม่ต้องมีคนมาร่วมใช้เงินกับเรา
มีไหมขาดคู่ชีวิตเนี่ย <laughs> อ่าเรา
เราก็จะแบบชดเชยด้วยการช็อป
ก็ต้องใช้
ชดเชย
เต็มที่
เงิน
ชอบ
ไปเลยอืม
ใช่ใช้เงินไปชดเชยค่ะ
อืมอืม
อืม
มันก็ให้ระวังตัวเนี้ยว่า happy moment อ่ะมันต้องไม่สร้างความทุกข์ระยะยาว <coughs> ตรงนี้ที่ต้องระวังมากๆสำหรับคน
อ่า อุ้ย
อืม
ไทยค่ะ
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยชอบคำนี้นะแล้วทีนี้เราจะพอเอ้ยเราไม่ให้ไอตัวช่วง
อืม
happy moment มาทำลายเราเราต้องตั้งสติยังไง
นี่ไงเดี๋ยวอาจารย์เจลูกหมูนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อคราวนี้แหละ
ใช่ไง
เราจะมาดูแล้วเอ๊ะเราจะออกแบบยังไงดีล่ะแบบมีสติอาจารย์บอกแล้วว่าที่ของมันต้องมีคือสติ
สติ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันว่าอ้าวถ้างั้นเรามาลงมือวางแผนมาออกแบบกันดีกว่าว่า ไม่ว่าคุณจะได้1เดือน2เดือนหรือ7เดือนมาออกแบบกันว่าจะใช้กับมันยังไงให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
อ่า
จริงๆสมมุติว่าเรามีหนี้ที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยแล้วเราได้โบนัสก้อนใหญ่มาปิดหนี้หรือลดหนี้ลงไปได้ก้อนจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะเป็น happy moment ที่มันยาวขึ้นอ่ะ
ชีวิตมันก็จะมีความสุขเนาะ
ใช่ มันไม่ใช่แค่ happy กับการได้โทรศัพท์มา
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
มาคุยกันต่อนะ อาจารย์ช่วยออกแบบหน่อย สองคนนี้ก็เป็นนักวางแผนการเงินไงไหนออกแบบมาเซ ว่าคนมีหนี้คนอยากจะลงทุนคนอยากจะผ่อนบ้านเขาจะเอาไงดีถ้าจะผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
คือได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วจะต้องดีไซน์ยังไงอ่ะ
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าคนอาจจะเอาเงินก้อนไปดาวคอนโดใช่ป่ะคะจริงๆมันทำได้นะคะถ้าเรามองเห็นอนาคตข้างหน้าน่ะ
อ่าอ่า
อืม
อ่า
ว่าเราสามารถจัดการมันได้เ
อืม
อ่า
พราะฉะนั้นจริงๆพอได้เงินก้อนพิเศษมาเนี่ยมันก็ต้องมองว่าเราน่าจะสามารถทำให้ชีวิตเราพิเศษขึ้นได้ยังไงบ้าง
อ่า
ก็มองหนึ่งก็คือมองปัจจุบันก่อน มีภาระอะไรต้องจัดการดูแลไหม
อืม
แล้วก็มองยาวๆไปในอนาคตมันก็ง่ายๆถ้าคนเป็นหนี้มีหนี้อะค่ะสิ่งแรกที่ควรทำก็คือ
อืม อืม
มันต้องแบ่งเลยอะก้อนหนึ่งต้องเอาไปปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้คือลด
อืม
อ่า
ภาระหนี้สินก่อน
อืม
พอภาระหนี้สินปัจจุบันมันลดลงเดี๋ยวอนาคตเราก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วชีวิตหลังจากนี้มันจะดีขึ้น
อืม
อ่า
อืม
มันก็จัดการไอ้ภาระตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะก็สัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของโบนัสจะรู้ดีที่สุด
อืม
อืม
อันนี้ถ้ามันหนี้มันสาหัสหนี้มันวิกฤตก้อนนี้อาจจะต้องเยอะ
อืม
หรือจริงๆนะคะสำหรับบางกรณีทั้งก้อนอาจจะต้องปลดหนี้ไปเลยคือมันต้องเอาหนี้มาดูว่าหนี้เราขนาดไหนยังไงเท่าไหร่
อ่า อ่า อืม
จริงๆสมมุติว่าเรามีหนี้ที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยแล้วเราได้โบนัสก้อนใหญ่มาปิดหนี้หรือลดหนี้ลงไปได้ก้อนจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็น happy moment ที่มันยาวขึ้นอะ
ชีวิตมันก็จะมีความสุขเนาะ
ใช่ มันไม่ใช่แค่ happy กับการได้โทรศัพท์มา 3 อาทิตย์แล้ว
อ่า
เออ
ก็เดี๋ยวก็เบื่อแต่ว่าเฮ้ย
ราคา ราคาตกด้วย
ภาระหนี้มันเบาลงอ่ะมันชีวิตมันจะเบามันจะโล่งอะค่ะโล่งเบาขึ้น
อืม เอออันนี้ลูกหมูกดไลค์
แล้วมัน
อ่ะกดไลค์อีก
อ่า
ก็จะเป็น
คนหนึ่ง
กดไลค์กดไลค์
<laughs> มันจะเป็น happy moment ที่แท้จริงใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
อันที่สองเนี่ยมันก็ต้องใช้เพื่อสร้างอนาคต
อืม
ไอ้ก้อนเนี้ยโบนัสที่ได้เนี่ยสร้างอนาคตตอนนี้สร้างอนาคตก็ง่ายๆมันก็2ทาง
อืม
อันที่หนึ่งก็คือเราจะสร้างความมั่งคั่งได้ยังไง
อ่า
ก็ให้ไปมองเรื่องสินทรัพย์ลงทุนน่ะ
อ่
อ่า
จะไปลงทุนตรงไหนแล้วถ้าไปปลายปีมันก็จะมีที่ต้องทำก็คือเรื่องภาษี
า อ่า
อ่า
งั้นคนที่พอจะมีสตางค์พอจะวางแผนได้ก็จะต้องจัดการเรื่อง LTF เรื่อง RMF
ค่ะ
หรือดูเรื่องประกันไหม
อืม
อืม
ปีหน้าความเสี่ยงในชีวิตเราเป็นยังไงดูแลดีไหมแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับการสร้างอนาคตที่เราเห็นนะ
อ่า
อืม
มันต้อง <coughs> ลงทุนในความรู้อะ
ค่ะ
ยิ่งยุคนี้มันโลกมันเปลี่ยนเยอะอะค่ะคนทำดิจิทัลไม่เป็นก็อาจจะต้องไปเรียนไปอบรมไปทำให้ตัวเอง
อืม เดี๋ยวเขาบอก ทำไมก็ทุกวันนี้ฉันก็เรียนรู้ผ่านโซเชียลไงอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มันมีความรู้หลายด้านอย่างจะทำการตลาดโลกมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะหรือ
เออ อืม
ในเรื่องอบรมเรื่องจิตวิทยาเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือถ้าเราไปลงทุนตรงนี้บ้างอะค่ะซึ่งจริงก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะอะจริงมันจะเติมเต็มบางอย่างในตัวเราอะแล้วเราก็จะมีความสุข
อืม
กับอนาคตที่มันกำลังจะมา
นี่ เราเห็นด้วยนะยุคเราเราก็ต้องเรียนการทำแอป
ใช่
เอ้ยจะขายของยังไงในหน้าเดียวแล้วอ่านรู้เรื่อง
แต่งยังไงให้อ้วนๆแล้วเพียวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ไงให้ดูสวยเออหน้าดูแบบไม่ต้องไป
ไม่แบบจะทำอินโฟกราฟิกจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันคือถ้าเราใช้เวลาสักนิดนึงเนาะใช้เงินแบ่งเงินโบนัสเนี่ยไปทำแบบเนี้ย
เออ ถูกถูก
อืม
มันก็เป็นการลงทุน
ด้วยอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าพี่การจะลงทุนถามว่าเงินมาก้อนหนึ่งแล้วจะไปทำหนึ่งสองอ่ะผ่านมาแล้วแล้วจะอยากจะลงทุนเนี่ยไม่มีความรู้ก็ลงทุนไม่ได้
อ่ะ อืม
ใช่มันต้องมี
เออ
ถูกไหม
ความรู้จริงๆหนึ่งในหัวใจเศรษฐีอะค่ะที่พุทธเจ้าสอนอะข้อแรกอะก็คือขยัน
ค่ะ
อืม
อืม
ขยันหมั่นหาไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่หมั่นหาทรัพย์อะแต่มันต้องหาความรู้ด้วย
อืม
อืม
งั้นไอ้ความรู้มันก็จะเป็นตัวมาเติมให้เราเป็นเศรษฐีในอนาคตได้
คือ อืม แสดงว่าขยันนี่ขยันทุกเรื่องถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
ขยันหาทรัพย์และขยันหาความรู้
อืม
อืม
อันถ้าหาแต่ทรัพย์อะไม่มีความรู้ที่จะดูแลเขาหรือไม่ได้ดูแล
เออ ทรัพย์ก็อาจจะไม่อยู่นะอาจารย์เนาะ
อริยทรัพย์ในตัวเราใช่
ค่ะ
เออ
ทรัพย์มันก็ไม่อยู่
เขาก็จะไม่อยู่กับเรา
แต่ไม่ต้องขยันใช้นะจ๊ะ
ก็โบนัสมาขยันใช้
ขยันหาขยันอะไรอย่างนี้พอ
เมื่อกี้เราบอกขยันเนี่ยมันผุดขึ้นมานะลูกหมูลืม
เออ
คนไทยอ่ะมันขยัน
คิดแล้วว่าถ้าเราไม่พูดหมดนะมันจะเจอคำนี้ขยันใช้อ่ะ
ใช่เขาเรียกขยันในเรื่องไม่ฉลาด
ถูกป่ะ เออ
ใช่ไหม
ขยันไม่
มันจะไม่รวย
ซับซ้อนอาจารย์อ่ะนะมีแบบว่า
ฉลาด เอออย่างนั้นแม่คะที่จะไปเที่ยวเนี่ยเลิกกันเลยไม่ไปละ
อืม
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไม่
ได้ไง
อ่า
ได้
เออ
ใช่ไหม
ถ้าเธอไม่มีหนี้ไม่ต้องซื้อ LTF อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลืมบอกไปฉันเจียดแค่10%พาแม่ไปเที่ยว
เออ อ๋อ
เหลืออีก
อ๋อ
แค่ 10%เองอ่ะ
90
10% ของโบนัส
นี่ใช่ไหมได้โบนัส7
ใช่
เดือนอ่ะ
อ่า
เอ๊ะหรือ10 เดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เป็นพยานเลี้ยงเราด้วยนะไอ้พวกออกตัวได้เยอะๆอ่ะ
ได้ <laughs> อันนี้เพลินสติมาเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าอันนี้ไม่ได้มีส่วนต่อหนึ่งอะไรนะคะเพิ่มความรู้ไม่ได้ทำให้ชีวิต
เออ
สร้างความรู้สร้างความรู้
มั่นคงฉะนั้น ตัด
เปลี่ยนเรื่องเลยคนเราจะให้เลี้ยงคนอะไรดูดิอ่ะมาต่ออาจารย์อ่ะ
สุดท้าย 3ก็คือสร้างความสุข
อืมโอ้
อันนี้จะสร้าง happy moment สร้างอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จริงๆมันกำหนดสัดส่วนลงมาเลยอะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
เออ
ว่าจะใช้เท่าไหร่ของเงินก้อนนี้
นี่ไง
จริงถ้าอันนี้
โอ้มาถูกทาง
มาเขาเรียกอะไรคะตอบ ตอบสนอง ให้รางวัลกับชีวิตตัวเองซึ่งตรงนี้นะคะก็แล้วแต่ใครจะจัดสรร
ความต้องการให้รางวัลกับชีวิต อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่คนจะจัดสรรข้อนี้ไง
เนาะ ตรงนี้ก่อนไงแต่จริงๆมันควรจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วก็
อ่า
สัดส่วนมันไม่ควรจะเกินสัก10หรือ 20% เนี้ยค่ะไม่ควรจะเยอะเกินเนี้ย
อุ้ย มาถูกทาง
อย่างโบนัสสมมติโบนัส 200,000 ก็ใช้สัก
อ่า
20,000 25,000 ก็พอแล้ว
20,000 เพื่อไปซื้อความสุขให้ครอบครัวและนี่นั่นนี่
ใช่ บางคนพอ 200,000 มาก็จะไปยุโรปแล้ว
อ่า อ่า
ปิดทั้งก้อน
อ่ะให้อาจารย์ทวนใหม่3กลุ่มทำไมนะ
ถ้าได้โบนัสมานะคะ
ถ้าได้โบนัสมา
อืม
ก็1ก็จัดการเรื่องภาระ
ภาระหนี้
หนี้สินก่อนใช่แล้วก็2ก็คือสร้างอนาคตเพื่อสร้างอนาคตก่อนจากการสร้างสินทรัพย์ลงทุนหรือสร้างความรู้ให้ตัวเองแล้วก็3ก็คือสร้างความสุข
อ่า อืม
ตรงนี้ก็จะ happy moment หรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ควรจะเกินสัก10หรือ 20%
ค่ะ อ่า
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายได้มาไม่รู้เท่าไหร่ก็ตามก็ต้องแบ่งตามนี้แหละ
ข้อสำคัญไงอาจารย์บอกไปแล้วใครจะจัดสรรเท่าไหร่เป็นเรื่องของคุณ
อ่า
เอาให้ตอบโจทย์ให้รู้จักตัวเองมากพอว่าตัวเองคนเป็นหนี้ใช้หนี้คนอยากมีอนาคตที่ดีอะไรก็ว่าไปมันเป็นเรื่องของทุกคนที่จะออกแบบแผนการเงินออกแบบการใช้โบนัสด้วยตัวเองวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรมเซ็นทาราวอเตอร์เกตพาวิเลียนกรุงเทพค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำติดตามพวกเราได้นะคะทาง Facebook Fanpage ค่ะแล้วก็ YouTube Channel แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยค่ะ Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณค่ะวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ